ห้า วิตามินที่จะทำให้คุณไม่แก่ คุณหมอหลายท่านนะคะ มีความเชื่อที่แตกต่างกัน ส่วนหมอเองเนี่ยหมอเชื่อว่าข้อแรกนะคะ การป้องกันดีกว่ารักษา ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยดูแลตัวเองอย่างดี ป้องกันตัวเองตั้งแต่วันนี้ ลดโอกาสเสี่ยงในการเป็นโรคเสื่อมทั้งเบาหวาน ไขมัน ความดันนะคะ หรือว่าโรคหลอดเลือดหัวใจหลอดเลือดสมอง โรคเหล่านี้เนี่ยป้องกันได้แล้วก็อาการดีขึ้นได้ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยหันมาใส่ใจแล้วก็ดูแลตัวเองนะคะ ข้อที่สองนะคะ รู้เร็วดีกว่ารู้ช้า หมอจะบอกคนไข้หมอเสมอค่ะ ให้ไปตรวจสุขภาพประจำปี แล้วก็ไปตรวจทุกครั้งตามนัด เพราะการตรวจสุขภาพเนี่ยจะทำให้เรารู้ว่ามีอะไรซ่อนอยู่ข้างในหรือเปล่า ขนาดรถยังต้องเช็คสภาพเลย และร่างกายเราใช้ทุกวันจะไม่เช็คได้ยังไงคะ ถ้าเกิดว่าเรารู้เร็วเนี่ยเราจะรักษาได้ง่ายกว่าแล้วก็เป็นไม่หนักค่ะ ต่อมานะคะ ข้อที่สามนะคะ การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมค่ะ เพราะว่าพฤติกรรมชีวิตประจำวันที่เราใช้กันอยู่ตอนนี้บ่งบอกถึงสุขภาพของเราในอนาคตได้ นอนครบ แปด ชั่วโมงไหมกินอาหารครบ ห้า หมู่หรือเปล่านะคะ ดื่มน้ำวันละ สอง ลิตรทำได้ไหมออกกำลังกายสม่ำเสมอ ไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่แล้วก็หลีกเลี่ยงมลภาวะ แต่ถ้าเกิดว่าปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไม่ได้จริงๆ ก็ต้องหาวิตามินมาเสริมจุดบกพร่องค่ะ ห้า วิตามินนะคะที่หมอ highly recommend ที่หมอแนะนำเต็มที่เลยค่ะ ตัวแรกนะคะ วิตามินดี ตัวนี้เนี่ยจะซ่อมแซมเซลล์แล้วก็ ดี เอ็น เอ ของเราให้แข็งแรง ต่อมาข้อที่ สอง วิตามินซี กับตัวข้อที่สามเนี่ยกลูตาไทโอน สอง ตัวนี้เนี่ยเป็น antioxidant คอยต้านอนุมูลอิสระให้กับร่างกายของเราค่ะทำให้เซลล์ของเราเนี่ยไม่แก่นะคะ แล้วก็ทำงานได้อย่างเต็มที่ ข้อที่สี่นะคะ fish oil ตัว fish oil จะดูแลเกี่ยวกับระบบหลอดเลือดแล้วก็ระบบหัวใจแล้วก็สมองของเราให้แข็งแรง ทั้งหัวใจทั้งสมองเลย อวัยวะหลักของเราทั้งนั้น ข้อที่ห้านะคะ โค คิว เท็น ตัวนี้จะ support การสร้างพลังงานให้กับเซลล์ ให้เซลล์เราเนี่ยมีแรงพร้อมสู้รบทุกสถานการณ์ค่ะ ด้วยความที่หมอเนี่ยชอบดูแลตัวเอง หมอก็เลยศึกษาด้านนี้โดยเฉพาะเลย เพราะว่าหมอเนี่ยไม่อยากป่วย แล้วก็ไม่อยากแก่ อยากจะใช้ชีวิตแบบนี้ไปนานๆ แล้วก็หมอก็เลยอยากจะเอาความรู้ตรงนี้นะคะ มาดูแลทุกคน หันมาดูแลตัวเองตอนนี้นะคะ เพื่อสุขภาพ แล้วก็ชีวิตของเราที่ดีไปอีกนานเลยค่ะ อย่าลืมมาเจอกันนะคะที่กลุ่มปิดนะคะ รวมพลคนอยากสวยใน Facebook นะคะ ขึ้นลิงก์ไว้แล้วนะคะ กดติดตามเข้ามาได้เลย หมอนะคะ ตอบทุกคำถามเองเลยทั้งปัญหาสุขภาพความสวย ใครไม่อยากป่วยไม่อยากแก่เข้ามาเลยนะคะ Facebook กลุ่มปิดรวมพลคนอยากสวยค่ะ แล้วเจอกันในกลุ่มค่ะ